เสียงกลางแม่วะ โอ้ยเสียงร้องแม่งจะไปหลบหลังเครื่องดนตรีทำไมวะ อุปกรณ์มึงมันไม่ได้วะ ยัง ยัง
เฮ้ยหูฟังตัวใหม่นี่ว่า
ไว้วะ นิดนึงนิดนึง
แบรนด์นี้แม่งโคตรเจ๋งอ่ะขอลองเลยดิ
เดี๋ยวก่อนขอ burn ก่อนดิเดี๋ยวเสียงไม่เพราะ
โอ้เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมายืมใหม่แล้วกันเดี๋ยวมายืมใหม่แล้วกัน
เออค่อยมาเอาค่อยมาเอา
เออเออ
Three days later.
เฮ้ยเสร็จแล้วเหรอขอลองฟังหน่อยดิ
ยังยังครบสองร้อยชั่วโมงเลยรอก่อนดิ
เออเดี๋ยวมาใหม่ เฮ้ยครบสองร้อยชั่วโมงแล้วมั้งขอฟังหน่อยดิ
เฮ้ยกูเพิ่งอ่านเจอมามันต้องแปดร้อยชั่วโมงไม่งั้น deep bass มันไม่ออก เชี่ย
เป็นไงวะเสียงดีเลยป่ะ
ได้ว่าแม่งแตกได้ว่าแม่งแตกได้ว่าแม่งแตก มึงมึงจัดตัวนี้ดิ เสียงโคตรดีอะ
น่าลองนะตัวเนี้ยกูดูอยู่เห็นอยู่บ่อยๆอ่ะ
มึงมึง ต้องจัดตัวนี้ว่ะเบสแม่งอย่างตึบ
เออเอาดิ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 ตัวนี้ดีเอาดิ
มึงมึงตัวนี้เพิ่งออกเลยเวทีเสียงอย่างกว้างจัดเลยมึง
โอ้โหกูซื้อทุกตัวที่มึงแนะนำบอกว่ามากี่ตัวแล้วมึงดูโธ่
สุดยอดเพื่อนจัดไป ตัวนี้ limited ของมันต้องมีจัดเลยมึง
limited ก็ต้องซื้ออยู่แล้วว่าเราเอามาเก็งราคาได้ต่อเดี๋ยวกูจัดแน่
จัดเลยมึงเชื่อกูมึงมึง
พอเลยมึงพอเลยมึงแนะนำกูแต่ตัวเนี่ยมึงยังไม่ซื้อสักตัวเลย
แต่ตัวนี้
ไม่ต้องไอ้เหี้ยนี่กี่ตัวแล้วแค่นี้กูจะฟังไม่หมดแล้วเนี่ยมีกี่หูเนี่ย ทำงานไปเลย
เสียงกลางแม่ วะ โอ้ยเสียงร้องแม่งจะไปหลบหลังเครื่องดนตรีทำไมวะหลบหลังเบสทำไมวะหลบหลังแอมทำไมวะ เบสจะบวมไปไหนวะ เสียงแหลมแม่งเกิน มึง
ว่า
เสียงดีปะ
เสียงดีทำไม
ยืมหน่อยยืมหน่อยยืมหน่อย
ฮะ
ยืมหน่อยยืมหน่อย
อ่ะเอาดิแต่มึงเอามาคืนกูด้วยนะเดี๋ยววันนี้กูกลับบ้าน
คืนอยู่แล้ว
กูรีบกลับ
thank you เพื่อนเดี๋ยวมาคืนเว้ย
เจอกันเจอกันเจอกัน เฮ้ยเสร็จยังเนี่ย
ขอแป๊บนึง
ไม่ใช่จะกลับบ้านแล้วมึงดูเวลาจะกลับบ้านแล้ว
เออแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ว่าอีกห้าที
โอเคเพื่อน
ห้าที
แป๊บเดียว
Five minutes later.
สรุปว่าไงเนี่ยเสร็จยัง
เอามึง เออกูว่ามึงเอาคืนไปก่อนดีกว่าแม่งยังไม่โดนว่ะ thank you มากเพื่อน
พี่บอลลองตัวนี้หน่อยดิครับ
ได้เลยครับสุดหล่อลองให้ครับเพิ่งซื้อมาเหรอเนี่ย
ใช่เมื่อเช้าเลย
ได้เลย
มันดีไหมพี่
ดี
พี่บอลคะลองตัวนี้ให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
เสียงดีไหมคะพี่เสียงดีไหมคะพี่
君の虜になってしまえばきっと
ดีครับดีเลยนี่ครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับยินดีครับ
ลองให้มั่งดี
มาเด็ลองให้เพิ่งซื้อมาเหรอวะ
ใช่ เสียงเป็นไงบ้างวะ
ดี
แล้วเสียงเบสอะ
ดี
แล้วเวทีเสียงมันพอมีไหม
ดี
แต่ยังไม่ได้เสียบสายนะ
ดี
พอแล้ว